พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าการงานนี้อุปสรรคแสนหมู่ เกิดเป็นคนต้องสู้อย่าถอยร่นหลีกหนี บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆในวันหยุดนะครับ วันนี้บ่าวชามาอยู่ที่สวนมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ จะมาอัปเดตสวนมะม่วงให้ดูนะครับ หลังจากที่ อากาศแห้งแล้งนะครับ มา หลายวันหลายเดือนนะครับทำให้มะม่วงเฉาลงนะครับ ก็มีฝนตกลงมาเมื่อวานนะครับ ฝนตกลงมาก็ทำให้มะม่วงสดชื่นขึ้นนะครับ ในช่วงนี้นะครับมะม่วงของสวนบ่าวชานะครับ หลังจากที่เก็บส่งลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะ เบาบางลงนะครับ ก็จะมีเป็นลูกสุกนะครับ วันนี้บ่าวชาจะพามา เก็บมะม่วงเพื่อไปทำมะม่วงกวนนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำการเกษตรแล้วเราจะต้องเรียนรู้การถนอมอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงแก้ว มะม่วงดอง มะม่วงหนึบ มะม่วงหวาน มะม่วงแช่อิ่ม และมะม่วงกวนนะครับ ในคราวนี้ ก็จะเริ่มเก็บลูกสุกนะครับ ไปทำมะม่วงกวนเพื่อที่จะทำมะม่วงแผ่นนะครับ ได้จัดจำหน่ายหรือว่าเอาไว้รับประทานนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แก้วขมิ้นนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเบาบางลงนะครับ ก็ส่วนมากที่เราเก็บส่งลูกค้าไปก็เกือบหมดนะครับ ก็จะเหลือบางต้นนะครับ ลูกไหนที่แก่จัดหรือว่าลูกที่สุกแล้วนะครับ เพื่อนๆเราก็จะเก็บไป ทำการกวนดูไหมครับ เพื่อนดูสิครับ ลูกนี้ก้นนิ่มเลยครับนี่ สุกนะครับ เราเอาไปกวน อุ๊บ เก็บเลยนะครับ นี่เก็บเลย ลูกที่เขาเหลืองแต่ถ้าไม่นิ่มนะครับ ถ้าเขาไม่นิ่มมากเราก็ไม่เก็บนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าลูกไหนที่เขานิ่ม นิ่มแล้วเราก็ต้องเก็บไปนะครับ เรามองดูความชื้นที่ดินนะครับตอนนี้เมื่อวานฝนตกลงมาก็มีความชื้นนะครับ ดินก็มีความชื้นมะม่วงก็ เริ่มที่จะสดชื่นขึ้นนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงของเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับ พอเราเก็บหมดนะครับในเดือนหน้านะครับเป็นมิถุนาเราก็สามารถที่จะเริ่มตัดแต่งกิ่งได้นะครับเพื่อนๆเริ่มตัดแต่งกิ่ง เพื่อที่จะให้เขาสะสมอาหารนะครับ สะสมอาหาร จะได้แข็งแรงนะครับมะม่วง สี่ถึงห้าปีนะครับ ปีนี้ก็ปีที่สี่ปีที่ห้านะครับ ก็สามารถที่จะ ลองสามารถที่จะนำไปทำมะม่วงนอกนอกฤดูได้นะครับเพื่อนๆ ก็เบาบางแล้วครับเบาบางแล้ว ครับเหลือไม่กี่ต้นนะครับ แต่เขาก็สุก นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้ดูสิครับพ่น เหลืองอลามเลยครับ นี่นี่นี่ นี่เลยครับนี่ แต่เขายังไม่นิ่มนะครับเพื่อนๆเขายังไม่นิ่ม เก็บไปเลย เก็บไปเลย มะม่วงแก้วขมิ้นนี่ก็ถือว่าเป็นมะม่วงที่ ทนทานอยู่ได้นานนะครับเพื่อนๆขนาดเวลาที่เขาสุก ลูกที่เขาสุกแล้วเขาก็ยังไม่ยอมร่วงนะครับเพราะว่าขั้วเขาเหนียว แต่พอสุกแล้วนะครับเพื่อนๆเราเก็บไปวางไว้นะครับ เขาก็ไม่เน่าไม่เละง่ายนะครับเพื่อนๆเขาจะเป็นเนื้อที่อาแน่นนะครับ รสชาติของเขาก็หอมหวานเหมือนกับมะม่วง อ่ามะม่วงแก้วของเรานะครับ ตอนนี้ กำลังเก็บมะม่วง หาเพื่อนเก็บมะม่วงนะครับ อืม นี่ การเก็บมะม่วงก็เช้านี้นะครับก็ถือว่าเป็น กิจวัตรของชาวสวนนะครับช่วงนี้ เก็บเลยครับ นี่นี่นะครับนี่ เดี๋ยวในคลิปหน้าบ่าวชาจะทำ คลิปการ กวนมะม่วงนะครับให้ดูอย่าลืมติดตามนะครับคลิปการกวนมะม่วง สำหรับวันนี้เช้านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิป บ้านสวนเกษตรพอเพียง ในวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามกดติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ